สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอินทิเกรตเบื้องต้นกันนะคะ มาดูโจทย์ข้อหนึ่งของเราก่อนเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ อินทิเกรต สาม เอ็กซ์ กำลังสาม ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สี่ เอ็กซ์ ลบ ห้า เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็จะไล่แทนอินทิเกรตแต่ละตัวนะคะ อินทิเกรต สาม เอ็กซ์ กำลังสาม dx ลบ อินทิเกรต สอง เอ็กซ์ กำลังสอง dx บวก อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ dx ลบ อินทิเกรต ห้า dx เท่ากับ เราจะย้ายเลขสามตัวนี้นะคะไปไว้ข้างหน้า ก็จะได้ สาม อินทิเกรต x กำลังสาม dx ลบด้วย เราจะย้ายสองนะคะ ตัวนี้ไว้ข้างหน้า ก็จะได้ สอง อินทิเกรต x กำลังสอง dx บวกด้วย เราจะย้ายสี่ตัวนี้นะคะ ไว้ข้างหน้า ก็จะได้ว่า สี่ อินทิเกรต x dx สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือ ห้า เราอินทิเกรต ห้า dx เราก็จะได้เขียนค่าเลยนะคะ ห้า x แล้วก็บวก สี่ ต่อมานะคะ ทีละพจน์เลยนะคะ พจน์แรก สาม อินทิเกรต x กำลังสาม dx นะคะ เราก็จะได้เป็น x กำลังสามบวกหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่ง พจน์ที่สองนะคะ สอง อินทิเกรต x กำลังสอง dx เท่ากับ x กำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่ง อินทิเกรตตัวที่สามนะคะ สี่ อินทิเกรต x กำลังหนึ่งนะคะ ได้เท่ากับ x กำลังสองส่วนสอง ลบ ห้า x บวกสี่ เท่ากับ สาม x กำลังสี่ส่วนสี่ ลบ สอง x กำลังสามส่วนสามบวกด้วยสี่ x กำลังสองส่วนสองลบ ห้า x บวกสี่ ข้อที่สองนะคะ อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ กำลังสี่ ลบ x กำลังสอง บวก ห้า x กำลังสาม ลบแปด ทีนี้เราก็จะทำวิธีลัดเลยนะคะ พจน์ที่หนึ่ง อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ กำลังสี่ ได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังห้า ส่วนห้า อินทิเกรต x กำลังสอง ได้ x กำลังสาม ส่วนสาม อินทิเกรต ห้า x กำลังสาม ได้ ห้า x กำลังสี่ ส่วนสี่ อินทิเกรต ลบแปด ได้ลบแปด x บวก สี่ ดูข้อสามนะคะ ข้อสามของเรา เดี๋ยวครูลบข้อสี่ก่อนนะคะ อ่ะ ดูข้อสามนะคะ ข้อสาม อินทิเกรต สอง เอ็กซ์ กำลังลบสี่ ได้ สอง เอ็กซ์ กำลังลบสี่ไปบวกหนึ่งนะคะ ได้ลบสามส่วนลบสาม อินทิเกรต สาม เอ็กซ์ กำลังลบสอง ได้ สาม เอ็กซ์ กำลังลบสองบวกหนึ่ง ได้ ลบหนึ่งส่วนลบหนึ่ง อินทิเกรต ห้า เอ็กซ์ กำลังสาม ได้ ห้า เอ็กซ์ กำลังสี่ส่วนสี่ อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ กำลังหนึ่งนะคะ ได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสอง อินทิเกรต ลบหก ได้ลบหก เอ็กซ์ บวก สี่ ข้อสี่นะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ เราจะต้องย้ายตัวส่วนนะคะ คือ x กำลังสาม ขึ้นไปไว้ข้างบน ย้าย x กำลังลบสอง ขึ้นไว้ข้างบน และย้าย x กำลังสี่ ไว้ขึ้นข้างบนนะคะ ทีนี้เวลาเราจะย้ายเนี่ย เราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ ให้เป็นตรงกันข้าม มาดูกันนะคะ จากโจทย์เดิมอยู่นะคะ เราก็จะได้เป็น x กำลังลบสามบวก สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้า เอ็กซ์ กำลังลบสี่ พอได้โจทย์นี้เสร็จแล้วนะคะ เราพอย้ายโจทย์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการอินทิเกรตนะคะ พจน์ที่หนึ่งได้เท่ากับ x กำลังลบสามบวกหนึ่งเท่ากับลบสองส่วนลบสอง พจน์ที่สอง สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสาม พจน์ที่สาม ห้า เอ็กซ์ กำลังลบสี่ได้ ห้า เอ็กซ์ กำลังลบสามส่วนลบสามและก็บวก สี่ ข้อห้านะคะ เราสังเกตนะคะว่าจะมีอยู่สองพจน์นะคะ ที่เขียนอยู่ในรูปของเศษส่วน เราก็ทำการย้ายขึ้นไปข้างบนให้เรียบร้อยเลยนะคะ โดยเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงกันข้าม อ่ะ มาดูนะคะ อินทิเกรต วงเล็บ หก x กำลังสี่ลบ x กำลังลบสอง บวก สี่ x กำลังสาม ลบ ห้า x กำลังลบแปด บวก แปด x กำลังสองลบสอง dx พอได้โจทย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการอินทิเกรตเลย พจน์ที่หนึ่ง อินทิเกรต หก x กำลังสี่ เราจะได้ หก x กำลังห้าส่วนห้า ลบด้วยอินทิเกรต x กำลังลบสองได้ x กำลังลบหนึ่งส่วนลบหนึ่ง พจน์ที่สาม อินทิเกรต สี่ x กำลังสามได้ สี่ x กำลังสี่ส่วนสี่ พจน์ที่สี่ลบ ห้า x กำลังลบแปดได้ ห้า x กำลังลบเจ็ดส่วนลบเจ็ด พจน์ที่ห้า อินทิเกรต แปด x กำลังสองได้ แปด x กำลังสามส่วนสาม พจน์สุดท้าย อินทิเกรตลบสองได้ลบสอง x บวก c